วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าถ้าเราแก้รูบิกทั้งหมด 100 รอบ เราจะเจอ oll อะไรบ้างจากทั้งหมด 57 กรณีนะครับผม เราไปดูในคลิปเลยดีกว่า โดยวิธีการทำของผมผมก็จะเอารูบิกมา 1 ลูก แล้วผมก็จะทำการเล่น 100 รอบนะครับ เล่นเสร็จผมก็จะจดว่าผมได้ oll อะไร โดยผมจะจดเป็นเลขตามกระดาษของแกนนะครับ นี่ครับถ้าผมได้ oll อะไร ผมก็จะติ๊กว่าผมได้ oll หมายเลขที่เท่าไหร่ แล้วมาดูกันครับว่าเล่น 100 รอบจะได้ oll อะไรบ้าง โดยตอนเริ่มผมจะเอากระดาษจดไว้ด้านขวา แล้วก็เอากระดาษ oll ไว้ด้านซ้าย เพื่อจะได้รู้ว่า oll ที่ผมได้นั้นเป็น oll ที่เท่าไหร่นะครับ โดยวิธีการของผมคือผมจะทำการเอารูบิกมา แล้วก็จากนั้นก็เอาไป scramble นะครับ และจากนั้นก็เล่น และจากนั้นพอเล่นไปสักพักผมก็จะดูว่า oll ที่ได้มันคือ oll อะไร และจากนั้นผมก็จะดูนะครับ ว่ามันเป็น oll ที่เท่าไหร่ และจากนั้นก็จะเอาไปจด และจากนั้นผมก็ดูแล้วก็จด แล้วก็ดูแล้วก็จดทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าผมจะทำให้ครบ 100 รอบ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับ ว่าหลังจากที่ผมเล่นไป100 รอบ เราเจอ oll อะไรกันบ้าง โดยหลังจากที่ผมเล่นไปประมาณ 100 รอบ ผมได้ทำการเจอ POL skip ไปทั้งหมด 1 ครั้งนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสที่ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ที่ได้ 1 ครั้งจาก 100 ครั้ง เพราะฉะนั้นมาดูอันดับ 3 กันดีกว่านะครับผม อันดับ 3 ที่เจอเยอะที่สุดมีทั้งหมด 13 oll นะครับ โดยทั้ง 13 oll นี้ผมเจอในจำนวนที่เท่ากันนะครับ ก็คือเจอทั้งหมด 3 จาก 100 รอบ โดยมี oll ที่ 2 oll ที่ 3 oll ที่ 9 14 15 19 22 25 27 39 41 48 และ 52 นะครับ โดยต่อไปคืออันดับที่ 2 นะครับ โดยผมเจอ 3 oll ที่เป็นอันดับร่วม คือ oll ที่ 8 แล้วก็ oll ที่ 23 และ oll ที่ 31 นะครับ โดยเจอทั้งหมด 4 ครั้งจาก 100 ครั้งนะครับ อันดับที่ 1 ก็ได้แก่ oll ที่ 34 นั่นเอง โดย oll ที่
Wow.
34 นั้นผมเจอค่อนข้างที่จะบ่อยมาก โดยผมเจอจาก 100 ครั้งไปทั้งหมด 6 ครั้งนั่นเอง แต่มันก็จะมีจำนวน oll จำนวนหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่เจอเลยจาก 100 ครั้งก็ตามนี้ฮะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ไปแล้วบาย